เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับวิธีการทำฟองเต้าหู้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาถั่วเหลืองนะไปล้าง แล้วก็แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เอามาปั่นเลยทุกคนเนี่ยให้มันละเอียดแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปกรองผ่านผ้าขาวบาง แล้วก็บีบเอาแต่น้ำมาออกมา ก็คือเรากำลังทำน้ำเต้าหู้อะและระหว่างที่กำลังปั่นอยู่นะ เครื่องมันร้อนมันเลยหยุดทำงาน แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณชายหรอกนางมี3เครื่อง ตัวไหนร้อนก็พัก แล้วก็จะได้ออกมาเป็นน้ำเต้าหู้แบบนี้ แล้วก็เปิดไฟกลางนะคนตลอดเวลาเลยจนกว่ามันจะร้อน แล้วพอร้อนได้ที่นะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นิ่งๆ นิ่งไว้ ประมาณ 5-10 นาที แล้วพอครบเวลานี้เป็นไง ไอ้ที่ลอยอยู่ข้างหน้านี่แหละทุกคน ฟองเต้าหู้ ว่าแล้วคุณพี่ฉันก็จกขึ้นมาเลย บอกเลยทุกคน เพิ่งเคยเห็นวิธีการทำฟองเต้าหู้สดๆแบบนี้ครั้งแรก จริงๆ คือกินได้เลยนะ แต่คุณชายจะทำเป็นฟองเต้าหู้แห้ง นางก็เลยเอามาตากไว้แบบนี้ แล้วก็ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงทำอย่างต่อเนื่องไม่มีการหยุดพัก จำนวนฟองเต้าหู้ที่เราได้ก็คือ 13 ชิ้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย ซื้อเอานะทุกคนอย่าไปสรรหาจะทำสักพักคุณชายนางบอกไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่แบ่งเป็น2กระทะ มันจะได้เสร็จเร็วขึ้น พอทำเสร็จนะ คุณชายนางก็จะเอาไปตากแดดจนแห้ง และจะไปทำเมนูตรุษจีนอะไรต่อ รอติดตามชมคลิปหน้าเลยจ้า